One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ หรือนาซาได้ใช้กล้องส่องทางไกลสำรวจดาวต่างๆนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าค้นพบดาวดวงหนึ่ง ที่อยู่นอกระบบสุริยะจักรวาล ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับโลกมาก จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามจากรายงานครับ
จรวดเดลต้า 2 ลำนี้ บรรจุกล้องเคปเลอร์ กล้องส่องทางไกลกำลังสูงออกไปสำรวจอวกาศ และข้อมูลล่าสุดที่มันส่งกลับมายังองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือนาซาเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งนัก เมื่อมันค้นพบดาวดวงใหม่ที่นาซาตั้งชื่อให้ว่าเคปเลอร์ 452b ดาวเคปเลอร์ 452b ดวงนี้มีขนาดใหญ่กว่าโลกราว 60% แม้นาซาจะเคยค้นพบดวงดาวที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลกมาก่อนหน้านี้ แต่สำหรับดาวดวงใหม่ที่พบโดยกล้องส่องทางไกลเคปเลอร์นี้มีลักษณะใกล้เคียงกับโลกมากที่สุด และยังมีระยะวงโคจรใกล้เคียงกับโลก ตลอดจนมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าโลกของเราถึง 2 เท่า เมื่อพิจารณาจากขนาดดาวดวงนี้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ดาวเคปเลอร์ 452b มีลักษณะพื้นผิวเป็นก้อนหิน และคล้ายคลึงกับโลก อยู่ในตำแหน่งที่เชื่อว่ามีความเหมาะสมที่จะมีแหล่งน้ำบนพื้นผิวที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต กล้องเคปเลอร์พบดาวดวงนี้บริเวณกลุ่มดาวซิกนัส มีระยะห่างจากโลกประมาณ 1,400 ปีแสง โดยแสงเดินทางด้วยความเร็ว 299,792,458 เมตรต่อวินาที หากมนุษย์ต้องการไปยังดาวดวงนี้ ต้องใช้เวลาเดินทางนานถึง 1,400 ปีแสง นับเป็นระยะทางยาวไกลสุดจินตนาการ จอห์น เจนสกิน นักวิทยาศาสตร์ของนาซาวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากกล้องส่องทางไกลเคปเลอร์ เขากล่าวระหว่างแถลงข่าวที่สถาบันวิจัยเอเมส เมื่อ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่า วันนี้โลกของเราจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะมีดวงดาวที่มีลักษณะใกล้เคียงกับโลกมาก ล่องลอยอยู่ในจักรวาล
One News ตรงไปตรงมา